อ่ะที่รักแฟนเพจเกษตรมนตรีทุกคนวันนี้อยากสอนอยากสอนเพื่อให้ชีวิตคุณเปลี่ยนนะให้เปลี่ยนจากมุมมุมมองการมองกล้วยจากในสมัยสุไหงโกลกในสมัยพระเจ้าเหาในสมัยเอ่อไดโนเสาร์เต่าล้านปีออกไปให้หมดวันนี้คุณเจอเกษตรมนตรีแล้วจะเป็นการที่เป็นความรู้ที่ทันสมัยความรู้ที่เกาะติดกระแสโลกยุคใหม่และปัจจุบันทันทีดังนั้นแล้วไม่ว่าความรู้อะไรที่เกษตรมนตรีให้คุณไปเอาไปใช้และวันนี้นะคะก็เป็นคำสอนหนึ่งคำสอนเพื่อให้คุณเอาหลักคิดดีๆนี้ไปใช้นะคะอ่ะพี่น้องเกษตรมนตรีทุกคนนะที่สั่งออเดอร์ของกล้วยทุกชนิดเลยก็ตามนะคะเราต้องการเราบอกอยู่แล้วว่าคอนเซปต์ของสวนเกษตรของเกษตรมนตรีเนี่ยเราต้องการให้คุณเนี่ยเป็นครูเรียนรู้ได้ผิดถูกด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะสอนคุณไปเลยในขณะที่คุณสั่งออเดอร์เรานะคะคืออะไรนี่นะคะคุณดูตามครูนะนี่คือหน่อกล้วยที่ครูกำลังจะไปส่งคือคาเวนดิสนะคะถ้าใครสั่งหน่อกล้วยครูนะคะพันธุ์เดียวกันแล้วมากกว่าหนึ่งหน่อขึ้นไปเนี่ยครูก็เลยจะให้หลักคิดครูจะส่งให้คุณนะเป็นแบบนี้นะก็คือจะให้ไซส์และขนาดต่างกันเพื่อให้คุณเป็นครูนะอย่างไซส์แรกคือไซส์แบบนี้ไซส์เล็กนะคะคือไซส์เล็กมันเล็กแต่จิ๋วนะคะเล็กแต่แข็งแรงนะคะบอกไว้ก่อนนะกับไซส์นี้ค่ะคาเวนดิสเหมือนกันนะคะนี่ค่ะไซส์นี้ไซส์ใหญ่เลยไซส์จัมโบ้นะคะเพื่ออะไรรู้ไหม อ่ะนี่คุณดูนะ เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะหลักการเนี่ยคนชอบพูดกันนักเลยนะว่าการปลูกกล้วยเนี่ยไซส์เนี้ยบางคนก็พูดนะไซส์นี้หุยเอาไซส์นี้ไปปลูกนะมันจะพุ่งมันจะแรงมันจะดีมากเลยแต่ในขณะเดียวกันก็มีคนบอกเออตรงไซส์นี้ไซส์นี้เอาไปปลูกนะแรงดีมันไซส์ใหญ่มันไปได้ไกลเลย แล้วคุณจะเชื่อใครอ่ะคำถามคุณจะเชื่อใครอ่ะคำตอบเชื่อตัวคุณเองค่ะคุณต้องเชื่อตัวคุณเองเท่านั้นเพราะวันนี้เราต้องการให้คุณเป็นครูตัวเองโดยการเอาไปสองไซส์แบบนี้เลยแล้วไปปลูกดูสินะว่ามันจริงอย่างเกษตรมนตรีบอกคุณไหมสำหรับคำสอนทุกคำสอนของเกษตรมนตรีไม่มีสีเทามีแต่ขาวกับดำคือ confirm ให้คุณเลยเราบอกคุณว่าไอ้หน่อแบบนี้มันไปไกลแน่นอนน้องมันจะไปแซงพี่ได้ยังไงถ้าพี่มันไม่สอบตกซะก่อนสอบตกแปลว่าหน่อใหญ่ก็จริงแต่คุณได้มาไม่ดีหน่อไม่ดีหน่อไม่ดีไม่ต้องพูดแล้วคุณไปดูตามคลิปต่างๆแล้วกันเราบอกคุณไปหมดนะคุณเอาไปเป็นครูเลยนะใครที่สั่งกล้วยทุกชนิดของเกษตรมนตรีถ้าสั่งพันธุ์เดียวกันแล้วเกินหนึ่งหน่อเราจะให้คุณไปแบบนี้นี่แบบนี้เลยนี่นะคะนั่นหมายความว่าคุณต้องไปเรียนรู้เอาเองนะว่าไอ้เกษตรมนตรีเนี่ยมันพูดจริงไหมนะว่าน้องมันจะไปแซงพี่ได้ไงเอาคำนี้คุณไปใช้นะแล้วไปทดลองเอาว่ามันจริงอย่างคำเราว่าไหมคุณจะได้เป็นครูของตัวคุณเองและนี่คือสิ่งที่เกษตรมนตรีต้องการให้คุณเปลี่ยนชีวิตตรงจุดนี้ที่สุดเกษตรมนตรีที่ปรึกษาเรื่องที่ดินฝากให้คุณคิดค่ะ
ลองปาน ลองเหล่า 万里滔滔江水永不休，淘尽了世间事，混作滔滔一片潮流。